ลึกอวอร์ดในครั้งนี้นะคะ ครั้งนี้ก็เป็นที่ สิบเจ็ด ปีที่ สิบเจ็ด แล้ว
ใช่
แล้วก็เปลี่ยนแพลตฟอร์มเนาะจากหนังสือพิมพ์มาเป็นออนไลน์
ครับ ใช่ครับผม
เออไปขับที่ตา say hi กันหน่อย
say hi กันนะสวัสดีครับคุณหนุ่มสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหนุ่มพูดได้เลยค่ะ ใช้ไมค์ดีนะคะ
ที่ให้เกียรติกับงานของเราทุกครั้งนะครับที่จัดขึ้นมาครั้งนี้น้องๆนะครับมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราทั้ง สิบ ท่านนะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะนี่
อ๋อ
ทุกคน
สวยสม
ก็สวยงามมากนะสนานกันมากนะฮะซึ่งแน่นอนว่าสำหรับงานประกาศรางวัลของเราในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะผู้ใหญ่หลายท่านที่ได้ร่วม
ว่ามีชื่อของเราสองคนอยู่ในแขนงเดียวกันก็รู้สึกว่า
นี่โบกี้ก็มาทุกปีนะตั้งแต่ปีแรกเลย
สวยงามมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าศิลปินของเรานะคะ ที่มาร่วมงานของชลตลาดของเราเนี่ยโกอินเตอร์นะคุณนะ
ถูกต้อง
เออเพราะว่าฝีมือเด็กๆของเราเนี่ยไม่ธรรมดาเลย ความสามารถหลากหลาย
นอกจากเรื่องเสียงแล้วก็เรียกได้ว่าความสามารถเรื่องของ YouTube ก็ดีนะครับ ยังสามารถที่จะคอมเมนต์กันได้ใช่ครับผมต้องเว้นระยะ
ห่างไป ก็คือว่าไม่เกิน สามร้อย คนกับคุณเพราะว่าซีเรียสถ้าเกิดเราอายุถึงเนี่ย
ครับผม เราน่าจะลงแต่หน้าส่วนสูงส่วนสูงกับหน้าหน้าตาน่าจะกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ คุณเพชรรัตน์สายทองนะฮะแล้วก็คณะผู้บริหารจากเนชั่นกรุ๊ปรวมด้วยนะ
บวงสรวงไปอะครับก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
พญาไทและเปาโล
บริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัด
ถือว่าเป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ที่เป็นกำลังใจ
ขอบคุณดนตรีที่พาโบมายืนตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดนะคะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอ้โห
เข้าวงการมานานไม่เคยได้รับรางวัลทางการแสดงเลย ก็เลย ตื่นเต้นมาก
รับช่อดอกไม้นะคะ
นะคะคุณประเมศนี่เป็นรางวัลพิเศษของปีนี้รางวัลที่สองค่ะ เพลงละคร
ถ้าถ้าถ้าเนี่ย รัฐบาลเห็นคุณค่าของ มันจะทำให้ หนังหนังละครของเรา มันมันไปได้ไกลเยอะมาก
กระแส